โอเคนะครับวันนี้แนะนำนะครับ หัวเชื้อน้ำนะครับของหัวนะครับ ว่าแต่ละสีเนี่ย มันใช้งานยังไงนะครับถ้าเป็นพวกสายแข่งสายเหมา เขาจะเก็บนะครับเขาไม่เอาออกมาใช้เองนะครับแล้วมันทะลึ่งกินดีขึ้นมานะครับส่วนมากเขาจะเก็บเขาจะไม่บอกกัน ไม่รู้คนอื่นเราก็เป็น <laughs> นะโอเคนะครับเดี๋ยว พอดีมีลูกค้าถามเข้ามาหลายคนทั้งหน้าร้านทั้งอะไรพี่หัวเชื้อน้ำ ใช้ยังไงนะครับ วิธีใช้งานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้โอเคหัวเชื้อน้ำนะครับต้องบอกก่อนว่ามันเป็นน้ำมันไม่ได้เป็นผง นะครับก็ต้องผสมกับน้ำของบ่อนะครับก่อนที่เราจะผสมเหยื่อหลัก นะครับหัวเชื้อของหัวเนี่ยผมจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ2ส่วนโซนนี้จะเป็นโซนปลาใหม่ นะครับโซนนี้จะเป็นโซนปลาใหม่ นะครับซึ่งจะมีกลิ่นคาวบางตัวจะมีกลิ่นคาวรุนแรงแล้วก็ติดมือด้วย นะครับจะเป็นโซนปลาใหม่ใช้งานหัวเชื้อพวกนี้ ถ้าสมมติน้ำ300 ml นะครับก็ประมาณสัก 15-16 หยด นะครับบางคนถ้าอยากใส่เยอะก็ไม่ควรเกิน30 หยด นะครับ หรือว่าบางคนใส่ท่วมก็มีผมก็เห็นนะครับ ก็ใช้ได้นะครับระดับหนึ่งต่างกันชัดเจนสำหรับบ่อที่ปลา เข้าถูกตัวนะครับเขาเรียกผมเรียกว่าเข้าถูกตัวดีกว่าเพราะบางทีเนี่ยผมอะกรณีผมไปสายแข่งเนี่ย ผมจะไล่เหยื่อในช่วงที่มันไม่กินส่วนช่วงเช้าที่มันกินปกติเนี่ยถ้าเราใส่ตัวเบ็ดหลักที่เป็นโทน สมมตินี่ปลาใหม่วันนี้ตกปลาใหม่วันนี้ลงใหม่นะครับ โอ้ส่วนมากผมจะใช้2ตัวนี้นะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นตัวเสริมตอนช่วงหลังนะครับว่าช่วงที่มันปลาไม่กิน นะครับ ไอเนี่ยเหยื่อแต่ละตัวครับ ไอตัวเนี้ยมัน คุณสมบัติของมันก็คือเป็นพวกกรดอะมิโนพวกโปรตีนพวกนี้ครับส่วนมากจะเป็นปลาเก็บหน้าดินนะครับปลาเก็บหน้าดินพวกปลายี่สกปลาในปุ้มปุ้ยอะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้นะครับตระกูลเฮระนี่มันกลิ่นคาวอยู่แล้ว นะครับซึ่งมันก็ใช้ได้กับปลานิลบ้านเรานะครับ ตัวนี้ นะครับเป็นหัวเชื้อปลานิลนะครับไอ้นี่ปลาใหม่ไอ้นี่ดีนะครับไอ้นี่ใส่บ่อย นะครับส่วน ตัวนี้ปลาเก่า กรณีปลาเก่าก็คือปลาที่โดนเบ็ดแล้วนั่นแหละครับคือปลาที่มันจำเหยื่อ นะครับบางทีไปสายแข่งเนี่ย เหยื่อต้องพลิกแพลงหน้างานนะครับเพราะบางที เจืออะไรใส่ลงไปก็ไม่กินแต่บางตัวก็กินกลับกินดีขึ้นมาทันทีโดดเด่นขึ้นมาทันที ก็ด้วยหัวเชื้อน้ำพวกนี้แหละ นะครับตัวนี้นะครับผมชอบไปตกปลาส้ง ผสมน้ำนะครับใส่ป๊อกกี้ฉีดใส่นะครับขนมปัง ใช้เป็นตัวเรียกนะครับและตัวตกนะครับบางทีหยดใส่ชิ้นเกี่ยวก็มี หยดใส่เลยนะครับใส่ชิ้นเกี่ยวแล้วก็เอาชิ้นเกี่ยวนะครับเกี่ยวตกแล้วก็หุ้มขนมปังอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ปลาใหม่ชัดเจน ตัวนี้ปลาเก่านะครับพูดผิดแต่ใช้ปลาใหม่ได้ด้วยเพราะวันนั้นลอง ที่บ่อหนึ่งนะครับผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน <laughs> ให้ไปหาเอง นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับก็ใช้ได้เหมือนกันกลิ่นโทนฝั่งนี้ครับจะเป็นกลิ่นโทนหอมนวลๆนะครับส่วนฝั่งนี้จะเป็นกลิ่นคาวนะครับอันนี้จะเป็นปลาใหม่ให้นี่เป็นปลาเก่า นะครับเลือกใช้งานนะครับ ในอุณหภูมิที่เหมาะสมอากาศที่เหมาะสม อันนี้ มันแล้วแต่คนใช้จริงๆนะครับก็ต้องไปไล่หน้างานกันจริงๆนะครับผสมน้อยๆอย่าผสมเยอะ นะครับลองก่อนนะครับถ้ามันกินค่อยผสมเยอะนะครับวิธีไล่เหยื่อ โอเคนะครับหัวเชื้อน้ำของหัวครับ ชอบตัวนี้
เรื่องหลิว ครบจบที่ ST
Earth Day. Freedom in my life.